เฮ้ยเฟิร์นทำการบ้านเสร็จยังอะเราขอดูหน่อยได้ปะ อู้เก่งจังเลยอะทำได้ด้วย
อุ้ยเอาคืนมา
เอาทำไมทำกับเพื่อนแบบนี้ เฟิร์นเป็นไรไหม
ถูกเพื่อนเพื่อนที่คอยกลั่นแกล้ง
โอ๊ยเป็นสาวเฟิร์นเฟิร์นล่ะ
เจอเพื่อนที่คอยบูลลี่ว่าเราจน
เธอเป็นไรไหม ไม่เป็นไร
โจทย์คณิตศาสตร์นะคะ เรื่องสมการ สุจิตาออกมาทำให้เพื่อนดูค่ะ ไหนลองทำซิ
เจอครูที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกหนู
แค่นี้ยังทำไม่ได้
เฮ้ยกระเทย เฮ้ยมึงเห็นหยังมึงเห็นหยัง
คนจะรู้ว่าเหตุการณ์มันรุนแรง ก็ต่อเมื่อคลิปที่ลงโซเชียล
นี่มึงเป็นตุ๊ดเหรอ
แม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
โอ๊ยอะไรของแก ฉันกำลังยุ่งอยู่
ก็ที่โรงเรียนมีแต่คนแกล้งหนู
โอ๊ยไปไปไป
เจอแม่ที่ไม่เคยสนใจลูก
พวกนั้นมันนั่งโต๊ะประจำเราอะไล่เลยดีไหม
ไปจัดการไม่ดีละ นี่มานั่งโต๊ะของพวกฉันได้ไงก็พวกเรานั่งก่อนนะ
นี่มันที่ของพวกฉันนะ
เดี๋ยวพวกเราลุกให้ก็ได้ มานั่งโต๊ะของพวกเราได้ไงงงมาก
ใช่เราก็มานั่งของเรา
หงุดหงิด
เออ น่าเบื่อเราก็มานั่งของเราตั้งนาน
เออร้อนว่ะไปหาซื้อน้ำกันนะหงุดหงิดจากเรื่องเมื่อกี้
ปะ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 หิวน้ำแล้ว
ร้อนน่าเบื่อเจอแต่อะไรไม่รู้ เออตังตกตังพวกเขาตกไหม ไม่ใช่นะเอาไปคืนดิเอาไปคืนไปคืน เธอตังพวกเธอตกไหม อ๋อน่าจะใช่ขอบใจ โอ๊ยคิดไปคิดมาแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรกับเรานะ
อืม
เรามีแต่ไปแกล้งเขาฝ่ายเดียวอ่ะ
เออเขาก็ดูเป็นคนดีแบบเขาก็ดีกับเราอยู่นะ
จริง ปะไปขอโทษเขาดีกว่า
เราไปขอโทษ
เออปะปะ เธอ ขอบคุณนะที่เก็บตังค์ไว้ให้พวกเราไม่น่าไปแกล้งเธอเลยพวกเราขอโทษไม่เป็นไรกลับมาเป็นเพื่อนกันนะ
ได้
และต่อจากนี้ ทุกคนควรเจอสังคมที่ดี เจอเพื่อนที่น่ารัก เจออาจารย์ที่ใจดี
ทุกคนก็สามารถหยุดการบูลลี่ได้
เฮ้ยเฟิร์นทำการบ้านเสร็จยังอ่ะขอดูหน่อย อุ้ยเก่งจัง
เฮ้ยเอาคืนมา
นี่มึงจะจุดเหรอ เอาไปไหน
ที่โรงเรียนมีแต่คนแกล้งหนู